อ่ะสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมนี้คือเหล็กเสร็จเรียบร้อยอาจารย์วาดวงกลมในสี่เหลี่ยมเนี้ยค่ะ คือเอาไปตัด
วงกลมเหรอ ได้ เอาสีเหลืองแล้วกัน
สมมติเอาไปตัด พอไปตัดเสร็จปุ๊บมันก็จะเหลือเศษข้างๆอันนี้เขาเรียกว่าเศษ วัตถุดิบ
เศษข้างๆ
นี่ไงเศษข้างๆตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
พวกนี้คือเศษข้างๆหลังจากตัดเหล็กออกไปที่เราต้องการกลมๆ
แล้วเราก็จะได้เอาตัวกลมๆเนี้ยไปขึ้นรูปไปเจาะรูต่อถูกไหมคะไปตามแผนกต่างๆแต่คราวนี้ไอ้ตัวเศษสีเขียวๆเนี้ยเนี่ยแหละที่เราเรียกว่าเศษแบ่งออกเป็นสองแบบราคาถูกกับราคาแพง ถ้ามันราคาถูกเราจะยัดเข้าไปที่ต้นทุนขายเลย เป็นค่าใช้จ่ายเลยบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายไปเลยราคาถูก อย่างเช่นโรงงานแห่งหนึ่งที่เจี๊ยบเข้าไปสอนนะคะเป็นโรงงานผลิตถุงพลาสติกเขาก็จะมีเขาผลิตถุงมาก่อนเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้เหมือนกัน แล้วเขาก็เอาไปขึ้นรูปเป็นถุงหูหิ้วมันก็จะเป็นเหมือนรูปเสื้อแล้วมันก็จะมีแขนมันก็จะแหว่งๆเขาตัดออก พอตัดออกตรงนั้นแหละเป็นเศษของถุงที่ผลิตเสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันราคาถูกก็ปรับเข้าที่ต้นทุนขายเลย แล้วพอเอาเศษตรงนั้นของ ที่เขาตัดเอาไปขายก็บันทึกเป็นรายได้แล้วก็เสียภาษีขาย สรุปจุดแรกถ้าเอาไปขายบันทึกเป็นต้นทุนขายพอเอาไปขายต้องเสียภาษีขายบันทึกเป็นรายได้ รายได้จากการขายเศษวัตถุดิบ แต่ถ้าเกิดมันราคาแพง คุณก็ห้ามบันทึกเป็นต้นทุนคุณก็บันทึกเป็นสินทรัพย์เป็นสต็อกตัวหนึ่ง เป็นสต็อกตัวหนึ่งเป็นสินทรัพย์ ไปก่อน แล้วพอคุณขายคุณก็เดบิตต้นทุน ล้างตัวสต็อกออกแล้วก็เครดิตค่ะเครดิตตัวสินค้าออกแล้วก็เดบิตเงินสดเครดิตรายได้ไป อาจารย์มโนจะเพิ่มอะไรคะ
จะถามอาจารย์เชฟว่าของเสีย นะของเสีย คุณมีของเสียถูกป่ะไอ้นี่เรียกว่าเศษวัตถุดิบ
เสีย อันนี้ตรงเนี้ยเขียวๆเรียกว่าเศษวัตถุดิบส่วนของเสียเนี่ยมันก็จะเอาไอ้ตัวกลมๆเนี้ยไปเจาะรูต่อ ก็จะไปที่แผนกอีกแผนกหนึ่งที่ไม่ใช่แผนกตัดสมมติเป็นแผนกเจาะรูมันก็จะมีเครื่องจักรมาปุ๊บปั๊มลงแล้วเป็นรูคราวนี้สมมติวางไม่ดีเจาะรูมันก็จะเบี้ยว พอเจาะรูเบี้ยวปุ๊บก็จะกลายเป็น ของเสีย
มันเป็นของมีตำหนิไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ของมีตำหนิไม่ใช่ถ้าเอาไปวางปุ๊บวางเอียงแล้วเจาะรูปุ๊บรูมันก็เอียงพอขึ้นรูปมันก็รูมันตรงกันไหมคะมันก็ไม่ตรงเรียกว่าของเสีย
ซ่อมไม่ได้แล้ว
ส่วนของมีตำหนิเป็นผลิตจนถึงขั้นกระบวนการสุดท้ายแล้ว บางทีก็วางไม่ดีมันบุบ สีมันถลอก ขึ้นสีฉีดพ่นสีไม่ดี คือมันจนกระทั่งกระบวนการสุดท้ายแล้วมันไม่ได้มาตรฐาน เรียกว่าของมีตำหนิพอมันไม่ได้มาตรฐานเราจะเอาของมีตำหนินี้ไปซ่อม พอเอาไปซ่อมไปปรับปรุงก็จะกลายเป็นของดีแล้วค่อยขายออกไป